สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในการ รีเซ็ตเครื่องนะครับ หรือ การตั้งค่าเริ่มต้นของเครื่องนั่นเองนะครับ เพื่อแก้ปัญหา ข้อบกพร่องต่างๆในการใช้ซอฟต์แวร์ หรือว่าในการ ใช้โปรแกรม ที่ติดมากับเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปที่ติดมากับเครื่อง หรือว่าแอปที่ เราโหลดจาก ที่อื่นๆมาลงเครื่องนะครับ แล้วทำให้ เครื่องรวนนะครับ อันนี้ก็พูดกันภาษาแบบบ้านๆเป็นอย่างนี้นะครับ เราเข้าที่การตั้งค่าเลยนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวในส่วนที่ ทำการ ก่อนรีเซ็ตและก็รีเซ็ตนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆพอเข้าใจหรือพอทำได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ การสำรองข้อมูล และการเซตตรงนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการรีเซ็ตนะครับ การสำรองข้อมูลนะครับเราจะต้องทำการเปิดนะครับ เพื่อให้การสำรองนั้น เป็นไปตาม ความต้องการของเรานะครับ ในส่วนการสำรองบัญชีข้อมูลนั้นนะผมตั้งค่าไว้ที่อีเมลเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เราตั้งค่าไว้อีเมลของเราเลยนะครับ เพื่อในการ ที่เรา ออกจากการรีเซ็ตเสร็จเนี่ยเราจะเข้าไปเราก็ต้องป้อน ข้อมูล เอาง่ายว่าตั้งค่าบัญชีของเราได้นะครับ และก็ตั้งค่าตรงนี้ฮะคืนค่าอัตโนมัติด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ การรีเซ็ตตั้งค่าเครือข่ายไม่จำเป็นนะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับ และถัดมานะครับข้างล่างสุดนะครับ ก็คือการรีเซ็ตข้อมูลเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับการรีเซ็ตข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยรีเซ็ตหรือว่ากลัวว่าการรีเซ็ตจะไม่ถูกต้องนะครับ แต่ที่ก่อนที่จะรีเซ็ตนะครับก็ขอแจ้งกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ก็เพื่อนๆต้องนะครับ ผมออกจากนี้นิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับที่ว่าแจ้งมาเกือบสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปที่ เดี๋ยวนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลและ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะต้องนำการ์ด ออกนะครับ เห็นไหมฮะ ต้องนำการ์ด เอส ดี ออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะรีเซ็ตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลอาจจะเสียหายได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้าไปที่ เช็คดูสำรองข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ เห็นไหมฮะ การสำรองข้อมูลของฉันนะเปิดนะครับ บัญชีข้อมูลสำรองก็ใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ตั้งค่าคืนค่าอัตโนมัติ แล้วก็ คลิกไปที่ การรีเซ็ตโทรศัพท์เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับ เราก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ หลังจากนั้นเพื่อนก็กดไปที่รีเซ็ตโทรศัพท์เลยครับ ใน ถึงในช่วงตรงนี้นะครับ ผมไม่สามารถรีเซ็ตโทรศัพท์ได้ เพราะเดี๋ยวการ รีเซ็ตโทรศัพท์นั้นก็จะเป็นค่าเริ่มต้น ผมจะต้องตั้ง หรือว่าเพื่อนๆจะต้องตั้ง เครื่องใหม่นิดนึงนะครับ โดยเฉพาะในการ ที่เราจะต้องตั้งค่าอีเมลเพื่อเข้าใช้ Google ขอโทษครับ Google Play นะครับ หรือว่า Play Store นั่นเอง แล้วก็ถึงเราเริ่ม โหลดแอปต่างๆที่เราจะจำเป็นต้องใช้นะครับ ในส่วนของแอปที่ติดมากับเครื่องนั้นเขารีเซ็ตเองทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหา แอปรวน ร้อยแปดพันเก้า หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นการ ที่เกิดอาการเสียต่างๆในระบบของซอฟต์แวร์ หรือว่าระบบการป้อนคำสั่งข้อมูลที่ติดมากับเครื่อง หรือว่าเราลงแอป ที่ทำให้แอปรวนเป็นต้นนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรีวิวสำหรับการรีเซ็ตข้อมูลเป็นค่าเริ่มต้นง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็ ผมจะทำให้เพื่อนๆได้ครบ ขั้นตอนหรือว่าการทำงานหรือว่าการที่จะรีเซ็ตนั้นให้เพื่อนได้ทราบได้ครบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ